มาเสริมความดุดันโดยการที่เข้ามาให้ไทยยางยนต์จัดตัวชุดกันชนหน้า TJM บันไดข้างแล้วก็กันชนท้าย TJM ครบชุด เพราะว่าลูกค้าใช้ snorkel ของ TJM อยู่ Fuel Kicker นะครับเป็นไซส์ขอบ17สีทอง ซึ่งจะให้อารมณ์การสีนะคล้ายๆกับสีรถลูกค้า จัดให้ลูกค้าเป็นออฟเซ็ตสัก-12สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์อีกเช่นเคยนะครับ รถเด่นประจำวันนี้ก็คือตัว Toyota Revo ROCCO นะครับลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าที่มาใช้บริการประมาณ 2-3 คัน ได้ออกรถรุ่นนี้มา แล้วก็ลูกค้าได้ไปแต่งมาในระดับหนึ่ง จะ present เรื่องช่วงล่างก่อนนะครับคันนี้เนี่ยทีแรกมาเนี่ยลูกค้าใส่ล้อขอบ 20 รัดด้วยยาง BF Goodrich ไซส์ 275 55 20 ไปยกมาด้วยชุดช่วงล่างเป็นของ Profender หน้าเป็น OEM 2.5 หลังเป็นตัวใบพัดก็ให้ feeling ในการนั่งที่ดีในระดับหนึ่ง ลูกค้าวันนี้ก็มาเสริมความดุดันโดยการที่เข้ามาให้ไทยยางยนต์จัดตัวชุดกันชนหน้า TJM บันไดข้างแล้วก็กันชนท้าย TJM ครบชุด เพราะว่าลูกค้าใช้ snorkel ของ TJM อยู่ ก็เลยต้องการให้เซ็ตรอบตัวเนี่ยเป็น TJM ทั้งหมดหลังจากติดตั้งแล้วกันชนหน้าไม่เทอะทะไม่ยื่นเทอะทะเหมือนกับหลาย ๆ แบรนด์ ส่วนในเรื่องของสมรรถนะคันนี้ลูกค้าก็ได้ให้ผมช่วย set up ใหม่แน่นอนเพราะว่าใส่กันชนตำแหน่งของรถน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ 50 กิโลแน่นอนฮะหน้ารถก็ต้องมีการปรับต่ำลงก็เลยเซ็ตโช้คอัพให้ใหม่ตามสูตรของผมก็ให้ feeling ในการนั่งที่ค่อนข้าง firm นะฮะนั่งความเร็วประมาณ 170-180 เนี่ยไม่น่าเชื่อว่ารถที่สูงขนาดนี้เนี่ยให้ feeling ในการขับขี่ที่ค่อนข้างเกาะถนนดีมากคันนี้ลูกค้าต้องการให้นุ่มนวลกว่าเดิม รอบนี้มานอกจากจัดชุดกันชนแล้วเนี่ยมาลงล้อแม็กใหม่แล้วก็ยางใหม่ โดยลูกค้าอยากได้เป็นไซส์ 17 ผมก็เลยจัดล้อ Fuel Kicker นะครับเป็นไซส์ขอบ 17 สีทอง ซึ่งจะให้อารมณ์การสีนะคล้ายๆกับสีรถลูกค้า จัดให้ลูกค้าเป็นออฟเซ็ตสัก-12 ซึ่งลูกค้าต้องการให้ล้อเนี่ยอยู่เต็มซุ้นพอดีไม่หุบก็รัดด้วยยาง BF Goodrich เหมือนเดิมคันนี้เลยลงไซส์เป็นไซส์ 265 77 เนื่องจากว่ายางไซส์นี้เป็นไซส์ที่อัตราผ้าใบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 ชั้นมันเลยให้ความนุ่มนวลในการนั่งที่ค่อนข้างดี เพราะว่าในไซส์ของยาง BF Goodrich เนี่ยลูกค้าต้องทราบนะครับบางไซส์จะมีผ้าใบ 6 ชั้น บางไซส์ผ้าใบ 8 ชั้นและ 10 ชั้น ก็จะให้การนั่งเนี่ยจะมีผลต่อความนุ่มนวลในการขับขี่เหมือนกันแต่เรื่องความแข็งแรงเนี่ยเชื่อได้ว่ายางแบรนด์นี้ตอบโจทย์แน่นอน ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้ผู้ใช้รถยนต์ในจังหวัดจันทบุรีได้รับชมกันท่านใดต้องการข้อมูลก็สอบถามเข้ามานะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้ก็ยินดีให้รายละเอียดราคา แล้วก็แนวการตกแต่งนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์นะครับแล้วในโอกาสหน้ามีรถดีๆสวยๆก็จะมารีวิวให้ท่านได้รับชมและติดตามกันอีกวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ